และเขตเป้าวิธีทำการยิงนะครับ พร้อมขึ้นลำ ใส่ซองนะครับ ผู้ทำการยิงยืน
ผมไม่ค่อยรู้ที่
ตามสบายนะครับ
อยู่แบบเนี่ยคอมอย่างเดียว
ตรงจุดที่กำหนดข้างใดข้างหนึ่งซ้ายหรือขวา หันหน้าเข้าสนามเมื่อรับสัญญาณนะครับในการบันทึกเป้าที่เห็น
ของพี่เอ้ย พี่เอ้ย เมื่อก่อนเขาอยู่กับอะไรนะโจมีจ่าย
ภายในขอบเขตที่กำหนด และในที่ปลอดภัยครับอื่นด้วยเพราะว่า
ของเอง
ก่อนเนี่ย
คือเป็นช่างกล้องเลย
ยิง ไป
อ๋อ อ๋อ โอเครู้แล้ว พอเปิดประตูเสร็จเนี่ย
อันนี้ฝั่งซ้ายผม
พอประตูเสร็จยิงตัวตาย ตุ้มแล้วก็ยิงตัว